สวัสดีครับ ขอนำท่านสู่สนามสาธุประดิษฐ์สามสี่ของเฮียเล็กคาแคร์นะครับมาชมตะกร้อ ต่อสองหนึ่งนะครับฝั่งนี้เป็นพม่านิกนะครับต่อให้ฝั่งโน้นสองคนนะครับ ก็ประกอบไปด้วยแม็กพระรามสามแล้วก็เสี่ยวัดพระรามสามนะครับเป็นเหลี่ยม เจ้านิกบางมดหัวล้วนๆนะครับหัวอย่างเดียวสิบป๊อกนะครับ ข้ามได้ ครั้งที่สิบนะครับ ฝั่งโน้นก็ เสี่ยวัดพระรามสามข้ามคนเดียวนะครับ เสี่ยวัด อ่าเอานี่นี่ ออดออดออด
นี่นี่เราใช้พันหนึ่ง
ให้ลอง เอาเอามามาผม ผมต่อผมต่อเอาไป ให้ลองสี่ ให้ลองสี่ ผมต่อมาเล่นกับผมนี่
มีต่อสามสอง
ต่อต่อ อ่ะสวัสดีครับมา ชมแต่ก็ นิกบางมดต่อสองหนึ่งนะครับ ใช้หัว อย่างเดียวนะครับหัว สิบครั้งนะครับเดาะหัวให้ได้สิบครั้งนะครับ แล้วก็ข้ามครั้งที่สิบนะครับ ฝั่งนู้นเสียวัดข้ามอะไร เสียวัดข้ามฟรีเสิร์ฟเองใช่ไหมเสิร์ฟเองข้ามฟรีนะครับ หัวสิบครั้งนะครับต้องข้ามครั้งที่สิบนะครับหัวเสียวัดข้ามฟรีสไตล์นะครับเอาครับมาดูจะรอดไม่รอดนะครับเจ้านิกพม่าหรือว่านิกบางมดนะครับต่อเหลี่ยมโหด
นิกนิกเออรู้แล้วรู้แล้วนิกเอาไม้ให้เลยสองร้อย ของพี่เอาฝั่งนี้เอาไม้พี่เล่นผิดทาง อะไรนะแพ้สามสองอ่ะ
เขายกเลิกแล้วพันหนึ่ง
ไม่ใช่ที่แบ่งเขาไปอ่ะ
มีมีเอานี่เขาต่อเอา
เจ้าเล่นฟังฟัง เจ้าเล่นฝั่งไหนเนี่ย
รู้แล้วเล่นผิดทางยังวะ
เออเขาเล่น
เราเล่นแบบนี้
อ่า
ผิดทางมันจะ
เออ
เอาเอาต่อเอาเอาต่อไหน
จับไปแล้วนะเขาเล่นผิด
ฮะ
ให้ลองตีสามสอง ให้ลองตีร้อย
นี่คอยเอาฟังนี่ต่อสามสองนี่
ไปเคลียร์กันนะมันไม่เข้ากันนะ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เอาครับมาดูเกมเสิร์ฟของเสียวัดครับโอ้โหเสิร์ฟดีมากนะครับ เอาแล้ว เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ
สามสองสามสอง สามสองสามสอง
นะครับเสี่ยวัดพระรามสามเสิร์ฟเสิร์ฟออก ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับมาดูเหลี่ยม พม่านิกบางมดนะครับหัวอย่างเดียวนะครับหัวสิบป๊อกนะครับ ข้าม
ก็หกร้อยไง
ครั้งที่ สิบนะครับเอาครับจะเป็นอย่างไงครับ เหลี่ยมของนิกพม่านะครับ ไปกินพม่าที่สนามอมรชัยประมาณ เจ็ดแปดหมื่นมาแล้วนะครับนอกรายการเหลี่ยมนี้นะครับมาชมกันนะครับว่านิกจะสามารถ ปราบเสี่ยวัดค่ายพระรามสามกับแม็กค่ายพระรามสามได้หรือเปล่าครับ เอาครับก่อนลงสนามไล่ต่อสามสองครับจะเหลือตะเกิบหรือเปล่าเสิร์ฟหัวอย่างเดียวใช้หัวอย่างเดียวฝั่งนู้นข้ามฟรีนะครับตัวยกถือว่าเบอร์หนึ่งของพระรามสามโอ้โห หมดสิทธิ์รับนะครับลูก ตีหัวของเสี่ยวัดพระรามสามนะครับเอาครับฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์สองต่อศูนย์เกมสิบสองนะครับนิกยังไงหัวสิบต้องข้ามครั้งที่สิบนะครับยังไงห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้โหเรียบร้อยครับลงครับ นี่แหละครับเป็นเหลี่ยมของเจ้าพม่านิก
จะหลงไปสิบห้าทีอย่างเดียวเลย โอ้ยสามสองสามสองสามสองนวัดผมจะหลงไปสิบห้าทีแล้วเนี่ย
อ้าว เอาละครับท่านที่ไม่เคยเห็นก็จะได้เห็นนะครับเหลี่ยมแปลกๆนะครับ แปลกไม่แปลกก็ต้องชมกันที่สนามสาธุประดิษฐ์สามสี่คืนนี้นะครับเอาครับ
สามสองสามสองสามสอง
มาดูเหลี่ยมเสพหัว ใช้เฉพาะหัวนะครับอย่างอื่นใช้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวนิกบอกมีคนเดียวในประเทศไทย ยังไงครับเสี่ยวัดข้ามฟรีสไตล์ครับลากเข้ามายกล้นนิกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้โหยังทันครับยังไงบอกสิบทีใช่ไหมเสี่ยวัดบอกมงไม่ข้ามครับเอาละครับ เสี่ยวัดบอกขอมงทีเดียวนะครับต่อให้เจ้านิกสิบครั้งนะครับ เอาครับ ตอนนี้ไล่มาเป็น
สามสองต่อ มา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 
ยังไงแต้มเท่าไหร่
ผมเอาเองพี่ผมคิดผมคิดไม่ออก เวลาเสียจะได้ พวกพี่พาผมเสียผม
โยกเยกโยกเยกมานี่หน่อยดิ
เอาพี่เอาไปร้อยต่อสองนะ
เอามาไลฟ์สดนะผมแป๊บนึงผมกินน้ำก่อน
อ่าไม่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 พาใครนะ
พากไปด้วยบรรยาย จับกล้องอย่าให้อย่าให้มันสั่นนะพยายามจับมือนิ่งๆมืออาชีพ
เฮ้ยผมมือสั่นอยู่แล้ว นับแต้มครับ ลดไม่ได้ครับ นิกมั่นใจมากครับเหลี่ยมนี้ ราคาสองหนึ่งสามหนึ่งนิกสนใจอย่างเดียวครับ อ๋อโทษครับไม่สนับสนุนการเอ่อการพนันครับพูดผิดพูดผิด อ่าครับนิกได้แต้มครับสองสองครับ นิกเสิร์ฟครับหัวเสิร์ฟครับวัดพี่วัดเปิด ลากตีหัว อ่าเรียบร้อยครับ เรียบร้อยดีครับ อ่า
แต้มสองเท่านี่เอา ผู้ใดต่อสามไปลองนะ
พี่วัดได้เสิร์ฟครับ เสิร์ฟยังไง โหหนีเยอะไปครับ หนีเยอะไปครับนิกบอกสบายนะครับหนีเยอะอย่างนี้ นิกได้เสิร์ฟครับแต้มสองสองครับ นิกเสิร์ฟไปครับโอ้โหติดเน็ตครับโอ้โห
โยกเยกขอบคุณมากไปไปจับ
อ่า
อ่ะสวัสดีครับผมต่อจากโยกเยกนะครับนี่ครับ บรรยายแทนนะครับ
สอง
ตลาดปีนังนะครับเอาครับ
เล่นในเกมในเกม
ยังไงครับครั้งที่สิบนะครับลีอ้าวโอ้โห ต้อง ไปลูกที่สิบนะครับนิกบางมดนะครับใครไม่เคยเห็นก็จะได้เห็นวันนี้นะครับ เอาครับ สองต่อสองนะครับเสิร์ฟหัวไปแม็กพระรามสามตัวยกเบอร์หนึ่งยังไงยกมาเสียวัดตีนิกหนึ่งโอสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้เรียบร้อยครับ ที่จริงต้องให้มันสิบห้าป๊อกนะครับฝั่งนู้นไม่ยอมนะครับฝั่งเสียวัดไม่ยอมนะครับ เสียวัดบอกขอแค่สิบครั้งนะครับ สิบป๊อกนะครับเสียวัดบอกรำคาญครับเกมมันนานก็เลยขอสิบครั้งนะครับเอาครับ เอาครับถือว่าราคาท่วมนะครับหานอกเอาครับยังไง ตอนนี้พลิกขึ้นนำสามต่อสองนะครับเอาครับพม่านะครับฝั่งนี้ไม่ใช่คนไทยนะครับพม่านิกยังไง เอารถแปรลูกแรกครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเรียบร้อยเอาแล้วครับ
วอร์มรอเลย
สิบ
ป่ามอสวอร์มรอเลย
เอาแล้วครับ สี่ต่อสองนะครับเจ้านิกเสิร์ฟไปเสียวัดแทงเข่าแม็กยกออกมาเสียวัดมงเรียบร้อยเอาละครับ ยังสู้อยู่นะครับเสียวัดบอกไม่ยอมแผลนี้บอกเตะให้ มาจีบได้ไงเสียวัดหมั่นไส้ก็เลยรับเหลี่ยมนะครับผมเป็นก็เลยโพสต์ลงนะครับยังไงครับสองต่อสี่เสิร์ฟมานิกหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ไงครั้งที่สิบนะครับข้ามนะครับโอ้โห เสียวัดยังไงครับปรึกษากันแล้วครับจะเอายังไงดี
นวัดห้าต่อห้าร้อย
เอายังไงดีเสียวัดหลงเหลี่ยมพม่านิกหรือเปล่า อ่าครับ
สู้ทุกราคาเว้ย
สี่ต่อสองเสียไปแม็กจับ ยกเข้ามาเสียวัดยังไงตีไปนิกตีสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเรียบร้อยครับ โอ้โหครับอ่าครับ เอาครับไม่หมดก็เหลือน้อยนะครับฝั่งโน้น นะครับห้าต่อสองเสพไป ออกเยอะนะครับ เอาครับ นิกหัวสามครั้งนะครับ ยังจะเอากับมันอีกเหรอ หนุ่มนิรนามนะครับหรือว่าสันนะครับสันพุทธบูชา ยังไงครับเสพมาเสพโอ้โหเสพง่ายนะครับเจ้านิกล็อกเหลี่ยมไว้นะครับให้เสียวัดเอาเนี่ยดูครับครั้งที่สิบนะครับต้องไปนะครับก้าวไปไม่ได้นะครับโอ้โหยังเอา ออกครับ เอาครับ ใช่ครับต่อโคตรโหดห้าต่อสอง ต่อทั้งตะกร้อต่อทั้งเหลี่ยมต่อทั้งราคาเอาทุกราคาสองหนึ่งก่อนลงสนาม ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเรียบร้อย เอาละครับลูกทำไม่ได้รับนะครับฝั่งโน้นครับเกมรับเป็นศูนย์นะครับใครจะลองครับต่อไปก็ลองได้นะครับจีบไหมครับ เอาคู่นี้ได้
ลองครับ ได้อยู่ครับคู่นี้ นี่ข้ามแง่งมาดิครับ
เอาครับ
ข้ามแง่งข้ามแง่ง
หกต่อสองนะครับมาดูเกมเสิร์ฟของพม่านิกบางมดเสิร์ฟโอ้โห เสิร์ฟยังไม่มีใครรับนะครับฝั่งโน้นไปแล้วครับ ไปแล้วครับ เจ็ดต่อสองครับเสิร์ฟไป เสียวัดเปิดแม็กพระรามสามยกมาเสียวัดตีหัวโอ้โห หมดสิทธิ์รับนะครับนิกบางมด มาดูเกมเสิร์ฟของเสียวัดเสียวัดเกมเสิร์ฟเป็นรองมากนะครับไม่มีเกมเสิร์ฟนะครับเสียวัดดูครับเสิร์ฟง่ายๆนะครับนิกยังไงหนึ่งสองเป๋สามเป๋สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้โหตายอย่างเกียดครับเอ้ายังอยู่ยังอยู่โอ้โห โอ้ยยังกลับมาเฉยครับ หยองเข้ามาอยากลองไหมเหลี่ยมนี้ <laughs> หยองเอาไปเรียนแบบได้เหลี่ยมนี้ไปหาต่อดิเหลี่ยมเนี้ยถ้าดอหยอง เอาไป
เรื่องนี้เล่นยาก
หยองบอกเล่นยากนะครับ เจ็บคอครับบอกไม่เอาแล้วหยองบอก
เซลันเท่าบอกเดียวแต่ให้นะหัวนะ
เจ็ดต่อสองนะครับนิกเสียบหัวไปแม็กยังไงครับยกยังไงจะฆ่าตายเสียวัดยังไงจะมองไปทางไหนโอ้โห นะครับมาดูเกมเสิร์ฟของ เสียวัดพระรามสาม แต้มสองต่อเจ็ดเสิร์ฟออกโอ้โห ออกเยอะนะครับ กลัวเจ้านิกเกี่ยวได้นะครับเอาครับมาดูเกมเสิร์ฟของเจ้านิก เจ็ดต่อสองเสิร์ฟไปเสียวัดเปิดหัวแม็กยกออกมาเสียวัดตีเรียบร้อย ครับเจ้านิกเหลี่ยมนี้ถือว่าคิดค้นมาจากใครไม่ทราบนะครับ กินมาหลายสนามแล้วนะครับอมรชัยสี่กินพม่าไปประมาณเจ็ดแปดหมื่นนะครับนอกรายการคืนวันเสาร์นะครับพม่าจนไม่เหลือตังกลับบ้านนะครับ พม่าราชบุรีนะครับ ยังไง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเรียบร้อย แปรข้ามฟรีเหรอครับ
ทีหลังไม่ต้องเตะลงเตะคู่กัน
ที ต้องคุยกับนิกเองนะครับแปรข้ามฟรีนะครับ นิกเสิร์ฟไปเจ็ดต่อสองโอ้โหออกครับ เสิร์ฟแรงมากนะครับ เสียวัดเสิร์ฟโอ้โหไม่ข้าม
ผมหมดแค่นี้ผมไม่ตาย
เสียวัดคงยอมแล้วครับ เสียวัดบอกอยากลองก็เลยจัดให้นะครับแผลนี้เสิร์ฟหยอดหน้าเน็ตเสียวัดเปิดเสียวัดพระรามสามยกล้นแล้วครับล้นแน่นอนโอ้โหตกใส่เน็ตลงนะครับ ยกล้นไม่ได้อีกต่างหากนะครับเอาเข้าไป เหลี่ยม ไม่สามารถยกล้นลูกสองได้นะครับล็อกเหลี่ยมไว้นะครับเจ้านี้ถือว่าฉลาดนะครับ แล้วก็ไม่ให้เสิร์ฟนะครับให้เสิร์ฟคนเดียวข้ามคนเดียว ได้สองแต้มนะครับฝั่งเสียวัดพระรามสามเสิร์ฟมาเสิร์ฟ สองตะสี่อ่ะ เจ็ดแปดเก้าสิบโอ้โหวงข้ามหัวไปเฉยๆนะครับ โอ้โหแม็กหมดติดรับนะครับ อ่าครับ แปดต่อสองนะครับเตะไปเสียวัดเปิดจังหวะแรกยังไงยกเข้ามาเสียวัดตีหัว
หมดแล้ว ป่าไม้ต่อ
แบงค์หัวระเบิดก็เหลือแต่เกิบนะ แบงค์ แบงค์โยนโดนหยองอาม่ากินเหลือแต่เกิบครับดูครับ ไอ้นิกสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้ เรียบร้อยครับไม่มีเกมรับเกมรับเป็นศูนย์นะครับ ไม่รู้มันจะไปทางไหนนะครับลูกที่สิบของเจ้านิก
เดี๋ยววันวันเสาร์หน้า
ลูกที่สิบมันสามารถ
พาไปนู่นนะ
ปิดฝาโลงได้นะครับ
ตะวัด เดี๋ยวให้เสิร์ฟฟรีเส้นสองให้หลังเส้น เสิร์ฟฟรีหลังเส้น
แปดต่อสองนะครับยังไงครับตินไปทีละเหลี่ยมนิกบอกเปิด ยกเข้ามาเสียวัดตีหัวโอ้โห
ตาแตกแน่ โอ้คนดูเป็นพันเลย
คนดูไม่เยอะนะ
ไอ้แบงค์อะไรไอ้แบงค์อะไร
แบงค์แบงค์หัวขี้ไก่
ไอ้แบงค์อะไรอีกครับ แบงค์หัวขี้ไก่
ใครวะใครแบงค์
เบิร์ดไอ้เบิร์ด
เบิร์ดเหรอ เปลี่ยนชื่อใหม่เหรอ
เออ ตั้งให้ไปเรื่อยนะ
เบิร์ดเปเล่อะอ๋อ
เวลาแพ้ก็แพ้ก็เปลี่ยนไปเรื่อยนะเบิร์ดดาวคะนองไง
เฮ้ยเฮ้ยดูหน้าผากเนี่ย
อ๋อเบิร์ดดาวคะนอง นี่บอกเหลี่ยมนี้โคตรใสเลยครับ
ใส่เลยใส่เขาดิ
ต่อสองหนึ่งก่อนลงสนามไม่มีนะครับแต่ก็ต่อสองหนึ่ง
มั่นใจว่ากินเราก็ต้องสอน
ครับเสิร์ฟไปแม็กเกี่ยวหลังเท้าไม่อยู่นะครับโอ้โห หัวเสิร์ฟกินเจ้าแม็กได้
เดี๋ยวพี่ป่ะ
เอาครับ
พี่ใช้หัวห้าที
เก้าต่อสองเสิร์ฟไป ยังไงครับเกี่ยวหลังเท้าขึ้น ยังไง ตีหัว
ไม่เตะก็เสียตังค์พันหนึ่งพี่
รู้ว่าไม่เตะผมกินอ่ะพันนึงอ่ะคุยกันแล้วด้วย ได้ เตะอะไรคุณมาลงอาญาคุณเตะพันเดียว
สองต่อเก้านะครับเอาครับเสิร์ฟไม่ข้าม
ฝั่งป่ามอสนะแม็กเสิร์ฟได้เนาะผมยังไม่รู้เลยจะรับได้เปล่า เออนะแม็กเสิร์ฟเนาะไม่ใช่ ฮะ
สองต่อ
ถ้าห้าสิบทีชนะเลยเอาไหม
เก้านะครับตามหลังอยู่นะครับตอนนี้ได้เสิร์ฟเก้าต่อสองเสิร์ฟไป เสี่ยวัดเปิดแม็กพระรามสามยกมายังไงยกสวยมากครับโอ้โห
ป่ามอสเสิร์ฟเนี่ยผมห้าสิบทีเนี่ยเตะหมื่นนึงเนี่ย เตะให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย
ครับเจ้านิกบอกแบงค์
ห้าสิบทีมันดอกถึงก็ติดออกฝั่ง
เจ้านิกบอก หัวห้าสิบป๊อกนะครับเอาละครับมีหัวห้าสิบป๊อกครับสงสัยเที่ยงคืนไม่จบเกมนะครับเสี่ยเล็กไล่เลิกก่อนนะครับหัวห้าสิบป๊อก ยังไง ตี
เกมแปดเกมแปด
สองต่อเก้านะครับได้คนละแต้มนะครับ ลงนะครับ เดี๋ยวข้ามไปดูฝั่ง ข้ามไปดู ครับ ข้ามไปดูฝั่งพระรามสามนะครับ
ที่ที่เตีย
เสี่ยวัดยังไงครับเสี่ยวัดโมง นี่เสี่ยวัดพระรามสามนะครับ เสี่ยวัดเสียไปหยอดหน้าเน็ตไม่ข้ามนะครับ ลายต่อไปน่าจะเป็นเสี่ยมอสนะครับเหยื่อลายต่อไปนะครับเสี่ยมอสพระรามสาม นะครับเก้าต่อสี่นะครับนิกพม่านิกบางมดเสิร์ฟหยอดหน้าเน็ตเสี่ยวัดเปิดยังไง แม็กยกเข้าไปเสี่ยวัดโมงโอ้โห นี่ให้ดูชมหน้านะครับ สี่ต่อเก้านะครับเสี่ยวัดพระรามสามเสิร์ฟไปนิกสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบเรียบร้อยครับไม่มีรับได้นะครับครั้งที่สิบ สี่ต่อเก้า เก้าต่อสี่นะครับ เก้าต่อสิบ ยังได้ครับยังได้ครับโอ้โดนสายไฟนะครับ สิบต่อสี่นะครับเกมสิบสองนะครับแม็ก ยกเข้าไปเสียวัดตีหัว
วะ เออ สอบกินมันยากว่ะ
เสีย สี่ต่อสิบนะครับเสิร์ฟไม่ข้าม ใส่ก็ถอดใจนะครับเสียวัด เสียวัดถอดใจนะครับ สิบต่อสี่นะครับนิกบางมดเสิร์ฟ มาดูเกมเสิร์ฟของเสียวัดพระรามสามนะครับตามหลังอยู่สี่ต่อสิบนะครับหกแต้มนะครับตามหลังเสิร์ฟไหนสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบโอ้โหหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้โหไม่ข้ามครับ เอาละครับ
เสือไม่กินไอ้นิก
นี่ไล่มาเป็น ห้าต่อสิบ ห้าต่อสิบนะครับ เสิร์ฟไปโอ้เสิร์ฟดีมากครับนิกสองสามสี่ห้าหกเจ็ดมาแล้วครับแปดมาแล้วครับเก้าครับสิบมาแล้วครับเอ้าได้เฉยเลยครับโอ้โห เอาแล้วครับมาแล้วครับสองแต้มติดๆนะครับตอนนี้ขึ้นมาเป็นหกต่อสิบนะครับเกมสิบสองนะครับเสียวัดสวนโป้งเดียวนะครับนิกพม่าเอาไม่ทันนะครับ หลังหักนะครับ เอาครับหลังหักครับหลังหักก็กินเงินเดิมพันนะครับ บาดเจ็บกินทุกกรณีนะครับ กินทุกกรณีครับ เถียงกรรมการเถียงกรรมการก็กินเงินเดิมพันนะครับ เสียวะ หกต่อสิบเอาครับขอสี่แต้มเตะไปนิกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเรียบร้อยเอายังอยู่ โอ้โห ไอ้แม็กไอ้ตอนนี้นิกนับหนึ่งเดินมากินน้ำก่อนก็ได้พอแปดค่อยเข้าไป แปดค่อยเข้าสนามแปดอ่ะ แลกหัวเสียวัดเหรอเจ้าเหรอเสียวัดคู่ต่อสู้มาแล้วนะแลกหัวเอาไว้ทำไมแต่ก็ไม่มีพื้นอ่ะ
เอาได้ได้ครับ ถ้าสักสองเนี่ยผมเดินนั่งเล่นก่อนได้ไหม
หกต่อสิบนะครับเอาครับ ไม่แน่นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเสียวัดก็ยังสู้อยู่ เอาครับมันก็นับลากเข้ามาใกล้ๆเรื่อยๆแม็กก็ไม่มีทางเกี่ยวได้ครับ <laughs> จ้องอยู่นั่นแหละไม่เคยรับได้นะครับ ครับสิบต่อหกนะครับหนึ่งเสิร์ฟมาเสียวัดเปิด ปาดไปหนึ่งสองสามสี่ห้ามาแล้วครับหกมาแล้วครับมาแล้วครับมาหน้าเน็ตแล้วครับเอายังไงเกี่ยวได้เลยแม็กดักทางได้ยังไงเอาคืนหนึ่งไม่ทันแล้วครับสองเอาทันสามสี่ห้ามาแล้วครับหกมาแล้วครับเจ็ดมาแล้วครับแปดมาแล้วครับเก้ามาแล้วครับ เรียบร้อยโอ้โอ้มันมาจากนู่นนะครับท้าย คอร์ดนะครับมาเรื่อยๆครับเจ้าแม็กยอมสงสัยจะยอมนะครับ ยอมนะครับสงสัยจะยอมนะครับ ไอ้แบงก์ก็จินมาเยอะนะครับเดี๋ยวนี้ครับ ไอ้แบงก์ก็จินมาเยอะนะครับเดี๋ยวนี้จิน เอาครับ มาดูเกมเสิร์ฟของเจ้านิกตอนนี้ขึ้นไปสิบเอ็ดต่อหกนะครับขอ แต้มเดียวเกมนะครับ น่าจะเกมสิบสองครับยังอยู่ครับเสียวัดยังรับได้ครับตีไป ไม่ทันแล้วครับ มาดูเกมเสิร์ฟของเสียวัดพระรามสามนะครับ เสิร์ฟไป โอ้โหหยอดหน้าเน็ตไม่ข้ามนะครับ สิบเอ็ดต่อหก เสิร์ฟมาโอ้โหออกครับ นะครับนี่นะครับโฉมหน้าเสียวัดพระรามสามครับ เสียวัดบอกอยากลองนะครับก็เลย นิกก็เลยจัดให้นะครับ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า อ้าวมงไม่ยังไงมงไม่ไปเสียวัดบอกมงไม่ตายใช่ไหม เอาละครับเจ็ดต่อสิบเอ็ดนะครับเสี่ยวัดบอกขอสี่แต้มนะครับ เตะไปโอ้โหบอกจะเสิร์ฟเสียครับแม็กบอกจะเสิร์ฟเสียเสิร์ฟใส่เน็ตเลย สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมสองร้อยห้าสิบแปดท่านนะครับขอบคุณมากนะครับ มาดูเหลี่ยมแปลกๆนะครับนิกพม่าหรือว่านิกบางมดต่อให้หัวอย่างเดียวนะครับ ต้องข้ามครั้งที่สิบ นะครับ เสี่ยวัดข้ามฟรีสไตล์นะครับตัวยกแม็กพระรามสามยก ล้นไม่ได้นะครับ นะครับเจ็ดต่อสิบเอ็ดเตะไป หนึ่งสองสามสี่ห้ามาแล้วครับหกมาแล้วครับเจ็ดมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับเรียบร้อย สิบเอ็ดต่อเจ็ดนะครับนิกบางมดเสิร์ฟมาเสี่ยวัดเปิดจังหวะแรกแม็กยกเข้าไปเสี่ยวัดปาดโอเรียบร้อย มาแล้วครับ ยังไม่ยอมไม่ง่ายนะครับเสี่ยวัดพระรามสาม เจ็ดต่อสิบเอ็ด เตะหยอดยังไงนิกบอกหยอดใช่ไหมสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบโอ้ยแม่เกี่ยว เสียนะครับโดนตัวนะครับ เอาครับมาดูเกมเสิร์ฟของเจ้านิกเหนื่อยแล้วครับเจ้านิก เหยื่อลายต่อไปเหยื่อลายต่อไปน่าจะเป็นเสี่ยมอสนะครับ
เอ๊ะกินเบียร์มันค่อยเก่ง
เสี่ยมอส อ่ะลูกเดียวเกมนะครับ ปิดเกมได้หรือเปล่าครับ เสิร์ฟมาเสี่ยวัดเปิดโอ้โหไม่ทันนะครับเปิดลูก หลุดนะครับก็แพ้ไปนะครับ โอเคนะครับก็แพ้ไปสู้ไม่ได้นะครับเหลี่ยม หัวสิบป๊อกนะครับสิบครั้งนะครับเสี่ยวัดพระรามสามคนนี้นะครับ เสิร์ฟไม่กินนะครับเสี่ยวัด
ผมยังเสือไม่กินเลยป้าเสือกินยังไง
แก้ แก้ ให้แม็กเสิร์ฟช่วย โอเคนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากนะครับเสี่ยวัดพระรามสามนะครับคนนี้แหละครับที่แพ้นะครับ ขอบคุณมากนะครับโอเคครับสวัสดีครับ ที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ